กฐินก็คือจั่งว่าล่ะช่วงนี้มันแล้งมันก็สิหายากแหน่ขึ้นนำ
ครับ
เราก็เริ่มผมก็เริ่มปลูกหญ้าขึ้นให้ปลูกเนเปียปลูกหญ้าแพงโกลาปลูกหญ้าขนหญ้าขนนี่มันหาได้ในพื้นที่เราอยู่แล้วเราก็แค่เอามาลงนาเราซื่อๆ
อืม
ให้มันให้มันเป็นของเราเอง
ครับ
เราจั่งบ่ต้องลำบากในในการที่เราจะต้องขี่รถไปหาตัดจั่งซี้นะครับเราก็มีไว้อยู่นามันก็มันก็ดีขึ้น
อืม นี่คือเป็นการสำรองอาหาร
แม่นครับ
ครับ
มันเป็นส่วนสำคัญเลยล่ะผมว่าไอ้เรื่องอาหารเนี่ย
ครับ
คันเราคิดแต่ว่ากฐินโอ้ยมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปเบิดถ้าเอาแต่กฐินอย่างเดียวมันบ่ได้ดอกครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันบางเทื่อมันแล้งมันก็เกิดบ่ทันเราคันเรามีสำรองไว้มันก็มันก็สิปลอดภัยเรามากกว่า
ครับ อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งมันบ่ต้องไปเสี่ยงกับไอ้ยาฆ่าแมลงอิหยังที่เขาเวลาเขาพ่นนำนาจั่งซี้นะครับคันเราปลูกเองเรารู้เลยว่าตรงนี้เราบ่ได้ลงยาบ่มียา
ครับ
ปลอดภัยกับสัตว์เรานำ
อืม สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ วันนี้คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกร มารับชมฟาร์มแพะมือใหม่ครับ จากพนักงานมีเงินเดือนประจำรายได้ครึ่งแสนต่อเดือนครับ หันหลังให้งานประจำสู่อาชีพการเลี้ยงแพะครับ หันมาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ เดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่นจะพาไปฟังแนวทาง ว่ามีแนวทางจั่งใดเนี่ยครับ เริ่มจากแพะห้าตัวครับ หกเดือนผ่านไปครับ มีแพะตอนนี้หกสิบตัวครับ เดี๋ยวคนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องเกษตรกรมารับชมครับ แล้วพาไปฟังเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรผู้ที่สนใจอยากเฮ็ดอาชีพการเลี้ยงแพะครับ ยากง่ายจังใดเดี๋ยวพาไปติดตามรับชมครับ นี่ครับเป็นเกษตรกรเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่ลาออกจากงานประจำครับสู่อาชีพการเลี้ยงแพะครับ เดี๋ยวผมพาสอบถามน้องเขาครับว่ามาเลี้ยงแพะเป็นจังไดอาจจะเป็นมือใหม่ครับก็มาฟังเรื่องเล่าของคนเลี้ยงแพะอีกหนึ่งท่านครับ มาที่ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับ กับน้องโบ๊ทครับ สวัสดีครับโบ๊ท
สวัสดีครับพี่
ครับ นี่ครับ อ่าน้องนี่ก็เป็นเคยเฮ็ดงานนำกันเนาะ
ครับ
ครับ
เฮ็ดงานอยู่นวะนั่นล่ะ
อ่าสนใจอาชีพเลี้ยงแพะก็เลยผันตัวมาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเป็นมือใหม่บ่โบ๊ท
มือใหม่ครับหัวแต่มาเลี้ยงจริงจังได้หว่างหกเดือนนี่ล่ะ
อืมหกเดือน
ก็ ยังบ่ได้ถือว่าเก่งมากมายแต่ว่าก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเป็นปีแล้ว
ครับ
ก่อนที่จะกลับมาเลี้ยงแบบจริงจังนี่
ครับ
ก็เบิ่งแนวทางการเลี้ยงเบิ่ง หลายทางนะครับ
ครับ
ก็เลยคิดว่า มันน่าจะไหวนะ
ครับ
น่าจะเลี้ยงเราได้
อืม
แรกๆก็ มีปัญหานิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
แล้วบัดนี้ก็เลย คิดว่าพอมาอยู่แล้วพอได้มาจับเองจริงๆแล้วมันก็ มันก็บ่ได้บ่ได้ยากอย่างที่เราคิดแหมครับ
ครับ
ตอนแรกๆเราก็คิดว่ามันสิมีปัญหาหยังแหน่น้อเป็นตาไหวบ่น้อ
ครับ อืม
ตอนแรกๆก็ พ่อแม่อยู่บ้านแกเลี้ยงไว้ท่า
ครับ
ช่วงปีแรกๆมันก็ คือจั่งว่าล่ะ
อืม
ลงมาแค่สี่ห้าแม่มันก็ มันก็ได้เรื่อยอยู่แต่ว่ามันก็บ่ยังบ่ทันหลาย
ครับ
บัดนี้พอเจ้าของตัดสินใจแล้วว่าสิกลับมาอยู่บ้านก็เลยซื้อแบบชุดใหญ่มาเลย
อืม
ลงแม่มาอีกสิบกว่าแม่
ลงเริ่มเริ่มแรกนี่เราเริ่มจักตัวบ่
ห้าตัวนี่นะครับ
ห้าตัวครับ
สี่ห้าตัว
อืมบัดทีนี้พอได้มาลง มือทำนี่เราเราลงมาอีกเท่าใด
เอาลงมาอีกรอบรอบแรกนี่เอาลงมาจาก จากนครสวรรค์นี่สิบตัว
ครับ
แล้วก็มาซื้อเพิ่มอยู่นี่อีกห้าตัวแค่นั้นแหละครับประมาณเบ็ดเสร็จเราซื้อซื้อเข้าฟาร์มเรานี่แม่พันธุ์ประมาณยี่สิบแม่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์ซื้อมาสองตัว
ครับ
เพราะว่าเห็นว่าคันพ่อพันธุ์คู่กันเนี่ย มันจะเฮ็ดกระตุ้นคือจั่งให้แม่มันเป็นสัตว์ไวคือจั่งอยากผสมพันธุ์ไวจั่งซี้นะครับก็ฟังเขามาอีกเทื่อหนึ่งคือกันฟังจากคนเขาเก่งๆแล้วบัดนี้ก็เลยเอามาลองลองมามาใส่กับเจ้าของมันก็ก็ถือว่าได้ผลดีครับก็ได้ผลดี
อืม ครับ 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 อืม
จั่ง จากแพะยี่สิบกว่าตัวเนี่ยผมมาตั้งใจเลี้ยงเองหกเดือนนี่ก็ตอนนี้ก็หกสิบแล้วเด้
อืม คืออาชีพการเลี้ยงแพะนี่คืออ่าให้ผลผลิตไวเนาะ
ครับแม่นครับ
บด ให้ให้ลูกดีบ่ให้ลูกแฝดตลอดบ่บดส่วนใหญ่
ส่วนมากประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็นแฝด
อืม
คันเป็นแม่สาวก็อาจจะได้ตัวเดียวแต่แม่สาวแฝดก็มีแต่คันเป็นแม่เก่าแล้วก็ส่วนมากก็แฝดเบิดล่ะครับ
ครับ ครับ
แฝดได้สองถึงสี่พุ่นละ
อืม
แต่ว่าส่วนมากก็หมานสองมากกว่า
ครับ อันนี้คือ เราเพิ่งมาเริ่มเลี้ยงแต่ว่ายังยังบ่ได้ขายยังบ่ได้จำหน่ายเนาะ
ยังบ่ได้ขายแบบจริงจังครับ
ครับ
ครับเพราะว่าเราก็ยังถือว่ามาตั้งใจเลี้ยงเองแค่หกเดือนเนาะ
ครับ
แต่ว่าผลผลิตก็ถือว่าดีเติบ
ครับ
ถือว่าแพ้ไวเติบจากยี่สิบกว่าแม่นี่เจ้าของมาจับเองหกเดือนนี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นหกสิบตัวไปแล้วแม่แพะ
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆที่ร่วมกันอยู่หุ่นเนาะบดเนาะ
ครับ
นี่ครับเป็น การริเริ่มอาชีพของวัยรุ่นหนุ่มสาวก็ว่าได้ครับคือวัยทำงานเนาะโบ๊ทนี่ถือว่าอยู่ในวัยทำงาน
ครับ
แต่ว่าเลือกที่จะหันหลังให้โรงงานมาดำเนินการมาเฮ็ดอาชีพของเจ้าของเนาะโบ๊ท
แม่นครับ
เป็นจั่งใดได้ได้มาลงมือเฮ็ดแล้วบ่ที่นี่เมื่อยคือโรงงานบ่ยากบ่
อืม เวลาเมื่อยมันก็เมื่อยเวลา แต่เอาเว เอาจริงจริงจังนะเวลาที่เราได้ใช้ชีวิตส่วนตัวมันหลายกว่าแหมครับ
อืม
คันจั่งแพะนี่เนาะ เราก็อาจจะมาให้อาหารมันตอนเช้า
ครับ
ตอนแลงผมก็จะปล่อยเลี้ยง
ครับ
ผมจะเน้นเป็นตอนเช้าให้อาหาร
ครับ
หากฐิน หาหญ้า ให้หัวอาหารแหน่จักหน่อยจั่งซี้
อืม
ตอนแลงมาก็สิไปปล่อยไปกินหญ้านำทุ่งนาจั่งซี้ล่ะครับหญ้าปลูกไว้เราก็ตัดมาจั่งซี้ก็ได้
ครับ อืม
แล้วก็เราก็เลยสิมีเวลาที่เราจะเอาไป ไปเฮ็ดธุรกิจหรือว่าเฮ็ดอย่างอื่นต่ออีกก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ อืมมันมันมีเวลาเป็นของเจ้าของหลายกว่าโรงงานเนาะ
แม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
คือเฮาเฮ็ดโรงงานก็ได้เงินแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันมันก็ฟิกเฮาเนาะ
แม่นครับ
ว่าเฮาต้องอยู่โรงงานโดนปานใดเฮ็ดหยังแหน่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้มาเฮ็ดของเจ้าของเฮ็ดหลายก็ได้หลายคือเพิ่นว่าเนาะ
แม่นครับ
เมื่อยเฮาก็พัก
แม่นครับ
นะครับนี่อ้ายก็ได้ยินข่าวว่าโบสจะมีพ่อพันธุ์ปล่อยสำหรับพี่น้องสนใจแม่นบ่
แม่นครับ ก็มีอยู่
เอาไปเบิ่งไปเบิ่งตัวหนึง
บักนี้ล่ะบ่ค่อย อันนี้คักปานใด บ่ค่อยลึงมือคนปานใด <laughs>
อืมตัวนี้จะปล่อย
ตอนไป อันนี้ก็บ่แม่นลูกคอกเจ้าของหรอกไปซื้อเขามา ตอนไปซื้อเขามาเขาว่าเป็นลูกคอกเลือดสูงเนาะ
ครับ
เราก็ ตอนนั้นเราก็บ่เก่งปานใดแต่ว่าก็เบิ่งมันงาม
ครับ
ตอนแรกสิไปเอาตัวอื่นบ่ได้ว่าสิไปเอาตัวนี้
ครับ
บัดนี้พอไปเบิ่งเทียบกับซุมที่เขาสิปล่อยให้แล้ว มักตัวนี้หลายกว่าแหมมันทรงมันงามกว่าแหมครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราก็เบิ่งสัดส่วนเบิ่งหยังแล้ว ผมว่ามัน มันก็อยู่ที่ความชอบของคนนำเนาะ
ครับ
<laughs> คือจั่งเวลาเราไปเบิ่งแม่พันธุ์คือกันล่ะ
ครับ
มักทรงใดมักแนวใด
อืมอันนี้ถ้ามีผู้สนใจอยากได้พ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงไปอ่าเลี้ยงต่อจากโบสถ์นี่มีเบอร์โทรไว้โบสถ์
มีครับ มีครับ
เอาเอาเบอร์โทรมาให้พี่น้องเกษตรกรเพิ่น
เบอร์ เบอร์ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าครับ
สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งหกสองแปดครับ
หนึ่งหกสองแปดครับ
โทรได้ตลอดนะครับโทรมาถามก็ได้บ่บ่ต้องแค่มาซื้อของอิหยังก็ตาม
ครับ
โทรปรึกษาคุยกันได้
ครับมาแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันก็ได้ครับ
ครับ นี่ครับเป็นอ่าเกษตรกรที่มีรายได้ประจำเนาะโบสเนาะ
ครับ
หลักเครื่องแสนมั้งสองผัวเมียเนาะ
ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
<laughs> ครับหันหลังให้งานประจำมาสู่อาชีพการเลี้ยงแพะนี่ครับมีแนวทางเป็นของเจ้าของมี การเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์แล้วค่อยมาลงมือทำเนาะโบ๊ท
ครับแม่นครับ
ตอนนี้ก็คือหากฐินบ่
ตอนเช้าก็หากฐินแหน่แต่ว่าช่วงนี้กฐินมันเป็นเพลี้ยหลายเราก็ปรับเปลี่ยนมาให้หญ้าให้หยังแทนแหน่ครับ
ครับ
กฐินก็คือจั่งว่าล่ะช่วงนี้มันแล้งมันก็สิหายากแหน่ขึ้นนำ
ครับ
เราก็เริ่มผมก็เริ่มปลูกหญ้าขึ้นให้ปลูกเนเปียปลูกหญ้าแพงโกลาปลูกหญ้าขนหญ้าขนนี่มันหาได้ในพื้นที่เราอยู่แล้วเราก็แค่เอามาลงนาเราซื่อๆ
อืม
ให้มันให้มันเป็นของเราเอง
ครับ
เราจั่งบ่ต้องลำบากในในการที่เราจะต้องขี่รถไปหาตัดจั่งซี้นะครับเราก็มีไว้อยู่นามันก็มันก็ดีขึ้น
อืม นี่คือเป็นการสำรองอาหาร
แม่นครับ
ครับ
มันเป็นส่วนสำคัญเลยล่ะผมว่าไอ้เรื่องอาหารเนี่ย
ครับ
คันเราคิดแต่ว่ากฐินโอ้ยมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปเบิดถ้าเอาแต่กฐินอย่างเดียวมันบ่ได้ดอกครับ
ครับ
เพราะว่ามันมันบางเทื่อมันแล้งมันก็เกิดบ่ทันเราคันเรามีสำรองไว้มันก็มันก็สิปลอดภัยเรามากกว่า
ครับ อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งมันบ่ต้องไปเสี่ยงกับไอ้ยาฆ่าแมลงอิหยังที่เขาเวลาเขาพ่นนำนาจั่งซี้นะครับคันเราปลูกเองเรารู้เลยว่าตรงนี้เราบ่ได้ลงยาบ่มียา
ครับ
ปลอดภัยกับสัตว์เรานำ
อืม นี่ครับ
ดีกว่า
สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจครับ อยากจะเลี้ยงแพะแบบน้องโบ๊ทอยากจะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางก็โทรมาสอบถามโทรมาปรึกษากันได้ครับสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์อยากแนะนำอยากแลกเปลี่ยนความรู้ดีๆเกี่ยวกับอาชีพเลี้ยงแพะนี่ครับก็โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับนี่ครับเป็นบริเวณที่จะวางแผนไว้ลงหญ้าบ่บดฟังนี่
แม่นครับว่าสิลงแพงโกลาครับ
ลงแพงโกล่าเนาะ
ครับ
อ๋อ
ตรงหญ้าเนเปียปลูกไว้ข้างเทิงแหน่แล้วส่วนหนึ่ง
อืมแล้วเฮาเลี้ยงมานี่เฮาดูแลการจัดการเอ่อมามีการจัดการมีการดูแลจั่งใดเรื่องพวกอ่าแพะเจ็บป่วยแพะเรื่องพยงพยาธิคือฟาร์มอื่นเฮาเฮ็ดจั่งใดทางเฮา
ผมก็พยาธินี่ก็สามเดือนผมเฮ็ดเทื่อ
อืม
เพราะว่าปกติแล้วเขาก็มันก็อยู่กลางๆพอดีครับบางคนก็ทุกเดือนก็ได้สองเดือนก็ได้แต่ผมคิดว่าสามเดือนมันก็เพียงพออยู่
อืม
สามเดือนเฮ็ดเทื่อ
สามเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะ
ครับ เพราะว่าเท่าที่เจ้าของกลับมาจับเบิ่งเองแล้วนี่พอเฮาเฮ็ดพยาธิไปนี่เฮ็ดพยาธิตามผมกลับมาหกเดือนเนาะผมก็เฮ็ดไปสองรอบแล้ว
ครับ
แพะก็บ่ค่อยเจ็บป่วยนะครับรู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดี
อืม ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกส่งผลมันส่งผลถึงลูกนำเด้เฮาเฮ็ดกับพ่อกับแม่จั่งซี้
อืม
พอลูกออกมาลูกก็สุขภาพดีไปนำ
ครับ
มันก็เลยเหมือนกับเป็นปูพื้นฐานไว้แล้วว่าแพะชุดต่อๆไปของเฮานี่จะเป็นสุขภาพดีอาจจะมีผลเรื่องน้ำหนักแพะอาจจะมีผลเรื่องการอยู่รอดของมันเพราะว่ามันก็อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องการสูญเสียคันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้นะครับ
ครับ
มันก็มันอาจจะมีเพราะว่าก็เคยมีคือกันเพราะว่าตอนนั้นบ่ได้จริงจังคักแล้วบัดนี้เฮาก็ค่อนข้างที่จะปล่อยปล่อยมันเกินไปจั่งซี้นะครับ
ครับ
มันก็ มันเฮาขาดความรู้นำล่ะ
อืม
มันก็เลยเป็นว่ามันก็มีการสูญเสียเนี่ยแต่ว่าแพะเนี่ย สูญเสียนี่สูญเสียหน่อยมันเป็นเรื่องที่บ่แม่นเรื่องใหญ่คักแหมครับ
อืม
เพราะว่าเฮาผลตอบแทนที่เฮาได้คืนมานี่จั่งใดมันก็หลายหลายขึ้น
ครับ
แล้ว แผนที่เบิ่งไว้แล้วนี่คือเนี่ยตั้งแต่เดือนนี้ไปผมก็จะเริ่มมีแพะขายไปเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด
ครับ
มันอาจจะยังบ่หลายคักแต่ว่าเท่าที่วางไว้รายได้ก็ น่าจะหมื่นสองหมื่นต่อเดือนเขาได้สบายๆอยู่แล้วนะครับมันก็เลย
ก็ ผลตอบแทนก็จะเริ่มกลับมาในในเมื่อช่วงแรกๆอ่าเฮาก็ต้องเลี้ยงแพะก่อน
ใช่ครับ แม่นครับแม่นครับ
ครับ บัดที่นี้พอ อ่ามันอยู่โตมันลงโตอิหยังหลายๆอย่างลงโตเฮาก็แพะจะเริ่มเลี้ยงเฮากลับมาแล้วนะครับ
ครับ แม่นครับ
สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ นี่ครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของน้องโบ๊ทครับ โตล่ำๆโตใหญ่ๆครับ พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจนะครับก็ อ่าฝากติดตามครับพิมพ์เบอร์โทรไว้นี่แหละครับเนี่ยเพื่อพี่น้องมาติดต่อสอบถามหรือว่าสนใจอยากได้แพะไปเลี้ยงนะครับก็มาติดต่อสอบถามพูดคุยกันครับ เป็นฟาร์มแพะมือใหม่แต่ว่าอ่าบริเวณคอกการจัดการก็ค่อนข้างดีบ่มีกลิ่นเฮ็ดจั่งใดบ่ เรื่องเล่าของการเฮาอ่า รับมือเรื่องกลิ่นของแพะซึ่งหลายๆฟาร์มจะ สอบถามแล้วก็มีปัญหาเรื่องกลิ่น เหี่ยวกลิ่นฉี่ของแพะนี่ครับ
ครับของผมนี่จะเอา อี เอ็ม
อืม
ผสมน้ำ
ครับ
แล้วก็มีกากน้ำตาลครับ แต่ ผมรู้สึกว่าพวกนี้มันซอยได้หลายเด้เพราะว่าเท่าที่เท่าที่ สังเกตเบิ่งเนี่ยเจ้าของบางเทื่อก็มานอนเฝ้าเนาะ
ครับ
มันก็บ่ถืกกินบ่ถืกหยังปานใดแหมครับ
อืม
ผมคิดว่า มันน่าจะดีตรงนี้แหละเพราะว่าพวก อี เอ็ม พวก น้ำหมักหรือพวกอิหยังนี่พอแพะกินเข้าไปผมรู้สึกว่ามันจะไปเฮ็ดให้ ร่างกายของมันดีหรือว่าการขับถ่ายของมันบ่ค่อยมีกลิ่นบ่ค่อยมีหยังคักนะครับ
อืม
แล้วเรื่องคอกนี่ก็ กวาดเช้าแลง
ครับ
อาทิตย์หนึ่งก็ลงปูนขาว
ครับ
แหน่จักหน่อย อาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้ก็ยังดีนะครับมันก็ช่วยได้หลายเติบปูนปูนขาวฆ่าเชื้อพวกนี้
ครับ ครับ
มันก็ช่วยได้ช่วยได้พอสมควรเลย
อืม
มันก็ถือว่าฆ่าเชื้อในคอกเราพร้อมล่ะ
ครับ
มันจั่งสิบ่มีผลกับแพะเราแหมครับ
ครับ
มัน
นี่ครับ เป็นเป็นวิธีการจัดการเรื่องกลิ่นทางโบสก็ได้ใช้น้ำ อี เอ็ม น้ำหมัก
ครับ
ชีวภาพเนาะโบส
ครับ
ครับ นี่ครับช่วงเวลาใดที่เราจะปล่อยออกไปเลี้ยงโบสบัดทีนี้
ประมาณ สามสี่โมงแลงหมดแล้วครับ
สามสี่โมงแลงก็สิปล่อยเลี้ยงเนาะ
ครับ เพราะว่าเขาเคยออกประจำนี่ถ้าคันฮอดเวลาเขาแล้วนี่เดี๋ยวจักหน่อยก็เริ่มมีปากมีเสียงจักหน่อย
<laughs> ห้องเนาะ
<laughs> ครับ
อืมนี่ครับ
คันธรรมดานี่เขาก็อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่เฉยๆของเขา
ครับ เนี่ยครับ
เลี้ยงง่ายสบายอยู่ครับบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้จุกจิกอิหยังมากมายมันมีเวลาหลายคันเรารู้จักรับมือกับการเลี้ยงของมันแล้ว
ครับ
หนึ่งอะตอนเช้าเรามาให้ข้าวให้หยังมันแล้วเราก็มีเวลาแล้ว
ครับ
ให้มีเวลาเยอะแยะเลยพอตอนแลงมาจั่งซี้เราว่างมื้อใดเราบ่ว่างเราก็ตัดหญ้าตัดกฐินมาให้อีกก็ได้
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปเฮ็ดธุระของเรา
อืม
บางเทื่อผมนู่นเข้าโตจังหวัดไปนอนค้างเป็นคืนพู้นจั่งกลับมาเบิ่งแพะก็ได้มันมีเวลา
มันมีเวลาเนาะ
ครับมันมีเวลาอยู่แค่ว่าเราจัดการ
อืม
ระบบของของของที่ที่เราเลี้ยงไว้นี่ให้มันอันนี้
ครับ
ให้มันเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
ของผมเนี่ยอนาคตผมก็สิเฮ็ดคอกใหม่อยู่เพราะว่าตอนเนี้ยตอนเริ่มแรกเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องแพะเรื่องเรื่องทุนที่เอามาใส่กับแพะมากกว่าเรื่องคอกนี่ยังยังเอาไว้ทีหลัง
ครับ
อีกแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะต้องเฮ็ดให้มันเป็นดีขึ้นกว่านี้เพราะว่าแพะมันเริ่มเยอะขึ้น
ครับ
แรกๆคือจั่งว่าล่ะคันสิไปลงกับคอกหลายแพะเจ้าของก็ มันก็
อ่า
ได้น้อยคันเราอยากโตเร็วเราก็ต้องคิดว่าเราควรเฮ็ดอิหยังก่อนจั่งซี้นะครับ
ครับ เอาทุนที่มีมาลงกับสายพันธุ์ก่อน
แม่นครับแม่นครับ
แม่พันธุ์ก่อนเนาะ
ครับ
เรื่องคอก อ่า คอกโรงเรือนนี่ส่ำนี้เฮาเฮาก็อยู่ได้มันบ่บด
ได้ครับได้ครับ
หกสิบตัว
หกสิบโตอยู่ได้ครับบ่มีปัญหาเลยผมเคยมานอนเฝ้าแล้ว
ครับ
อยู่ได้เลย มา
นี่ครับ
อยู่ได้เลย
นี่ครับอ่าทาง
เราก็แค่แยกคอก
ทางน้องก็เฮ็ดง่ายๆ เพื่ออ่าทุนที่มีเอามาลงกับแม่พันธุ์เพื่อเฮาสิได้เนี่ยครับ
ครับ
แม่พันธุ์หลายๆจักหน่อยนะครับ เพื่อผลิตลูกให้มันได้จำนวนที่เหมาะสมเฮาค่อยจะไป
ครับ
ลงทุนกับเรื่องพัฒนาเรื่องอ่า
คอก
คอก
แม่นครับ
เนาะครับ นี่ครับเป็นแนวทางที่คนอุดรพลัดถิ่นได้ นำมาแบ่งปันพี่น้องครับสำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงแพะผู้ที่จะลงมือทำครับ อันนี้เป็นพนักงานที่มีเงินเดือนประจำแต่ว่าหันมายึดอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ ซึ่งรายได้ ตอนแรกก็ยังบ่แน่นอน แต่ว่าน้องก็ตัดสินใจมาเฮ็ดอาชีพเพื่อเป็น งานเจ้าของเป็นอาชีพหลักนะครับ เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่ครับ เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างสำหรับผู้ที่สนใจครับ จากแพะบ่จักตัวตอนนี้หกเดือนผ่านไป หกสิบตัว
หกสิบแล้วครับ
ครับ อีกจักหน่อยก็คือจะสบายนะครับ มีแพะขายทุกเดือนนะครับ นี่ครับ เป็นเกษตรกรต้นแบบ เกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่มาแนะนำกันครับ ผู้ที่สนใจเกษตรกรมือใหม่หรือว่ามือเก่าอยากได้แพะอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าอยากจะมาศึกษาเรียนรู้ครับ ก็มาได้ที่
ตำบลตาดทอง
ตำบลตาดทองครับ
อำเภอศรีธาตุ
อำเภอศรีธาตุ
ไอ้จังหวัดอุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
หรือเบอร์โทรที่คนอุดรพลัดถิ่นได้ให้เบื้องต้นครับ รายละเอียดต่างๆจะลงไว้ในใต้คลิปอีกเทื่อนึงครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจ จะได้ติดต่อสอบถามทางน้องโบ๊ทเนาะ ครับ
ครับ
นี่ครับเป็นผลผลิตเป็นผลงานหกเดือนผ่านไปนี่แหละครับเป็นความภูมิใจของเกษตรกรมือใหม่ที่
แม่นครับ
ได้ผลผลิตค่อนข้าง เท่าตัวเลยเนาะ
โอ้เท่าตัวครับเท่าตัว
นี่ครับ
ถือว่าดีดีมากๆเลยแหละครับ
ครับ นี่ครับเป็น อาชีพหนึ่งที่ถ้าเฮาเรียนรู้ถ้าเฮาศึกษารู้แล้วเฮาก็จะรับมือได้ทั้งโรคภัยทั้งเรื่องการให้อาหารเนาะบด
<laughs> ครับแม่นครับ
นี่ครับ เป็นอีกท่านหนึ่งครับที่มีแนวทางที่ดีคนอุดรพลัดถิ่นก็จะติดตามผลงาน เพื่อ นำมาฝากพี่น้องเกษตรกรเรื่อยๆครับ ถึงช่วงนี้โควิดราคาตกเฮากับผู้ใดมีแพะกับพ่อขายได้อยู่ตลอดเนาะ นะครับ
โอ้ยเขามาเอาตลอดครับแค่ว่าเขาจะขายบ่ <laughs> แค่นั้นเอง
ครับ พ่อค้ามาตลอดบ่บด
<laughs> มีมาเรื่อยๆนะพี่มีมีสอบถามกันมาเรื่อยๆครับแต่ว่าช่วงที่เฮายังบ่พร้อมเท่าใดยังบ่พร้อมที่จะขายเฮาอยากเฮาคือเฮามีแผนการแล้วว่าเฮาอยากได้แพะจำนวนเท่านี้เท่านี้ก่อน
ครับ ครับ ครับ
ในในคอกเฮาเฮาจั่งจะเริ่มขาย
ครับ
ครับ
เนี่ยครับ เพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรสำหรับผู้ที่สนใจครับ เลี้ยงแพะมือใหม่จากหนุ่มสาวโรงงานมีรายได้ประจำสู่อาชีพ การเลี้ยงแพะเป็นอาชีพหลักเลยครับ ฝากพี่น้องติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้ฟาร์มน้องโบ๊ทแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นครับ คลิปนี้คนอุดรพลัดถิ่นก็ขอบคุณน้องโบ๊ทครับที่มาแบ่งปันที่มานี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาให้ความรู้มาเล่าชีวิตของจากพนักงานประจำสู่อาชีพการเลี้ยงแพะนะครับ มาติดตามรับชมฟาร์มที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นเพื่อทำคลิปต่อๆไปครับมื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่น ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ